บรรยากาศดีดีครับทุกคน เป็นตามีปลาอยู่เด้ แต่เบ็ดเสียไปแล้วหลังหนึ่งครับ หาบ่เห็น <laughs> ใส่เป็นแปนจักไปใส่ เอ้า หลังนั้นมีเสียงครับ หลังนั้นมีเสียง นี่ หลังนี้นิ่งครับผม อุ้ย อุ้ย หลังนี้มีอาการครับทุกคน นี่ น้ำขุ่นเลย น้ำขุ่นเลยครับ น้ำขุ่นเลย มึงเด้อ มึงเด้อทุกคน เอ้ย ใส่สวยเลยครับ ว้าว นี่ครับทุกคน ทุกคนเบิ่ง หลังนี้ครับผม บ่ฮู้ว่าสิถืกก็บ่ถืกครับผม แต่เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งมันดึงเบ็ดครับผม โอ้ บ่น่าถืกครับ หักเลย เบ็ดผมหักเลยทุกคน โอ้ย บ่น่าสิถืกครับ น่าจะหลุดไปแล้ว โอ้ ตัวใหญ่ดินี่ เดี๋ยวเบิ่งครับ นี่ทุกคน ทุกคน มันอยู่อยู่ครับ มันอยู่อยู่ นี่ นี่ เฮ้ย อยู่ นี่ นี่ ทุกคน ทุกคน เบิ่ง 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 นี่ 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 เอา นี่ครับ สวย สวยเลยครับ สวยเลย นี่ โอ้ นี่แหละครับทุกคน เบ็ดห้าหลัง ได้สามตัวครับผม เสียหลังหนึ่งครับ เบ็ดเสียหลังหนึ่ง โอ้ เป็นที่น่าเสียดายครับ